รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่อง ห้า วาไรตี้ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ เราเจอกันเช่นเคยนะคะ วันจันทร์ สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีโดยประมาณกับวาไรตี้สีสันสดใส วาไรตี้ที่จะช่วยชาร์จพลังทำให้เช้าวันจันทร์ของคุณ สดใสไฉไลกว่าวันไหนๆกับรายการช่อง ห้า วาไรตี้ค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะใหม่อยู่ที่โครงการ S Park รังสิตปทุมธานีนั่นเองนะคะ ซึ่งที่นี่วันนี้เขาจัดงานจัดกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่มากๆ ต้องบอกนะคะ ว่าผู้คนที่มางานแห่งนี้เนี่ยนะคะณสถานที่แห่งนี้เนี่ยรวมๆแล้วเป็นหมื่นคนเลยคุณผู้ชมค่ะก็เพราะว่าวันนี้นะคะเขาจัดงานกิจกรรมฉลองครบรอบ สาม ปีก้าวเข้าสู่ปีที่ สี่ ของบริษัท PNK Global จำกัดนั่นเองนะคะ ซึ่งเจ้าของงานนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะ อยู่ภายใต้การบริหารงานของสุดยอดสุภาพสตรีคนเก่งของเรา ดรรัชนีมหานิยมนั่นเองค่ะ
พี เอ็น เค เราทำได้ เราทำได้ และเราก็ทำได้
พี เอ็น เค สวัสดีครับ โอ้โห ตื่นเต้นมากๆเลยวันนี้ ประทับใจมากๆ ที่พี่น้องนักธุรกิจเดินทางมาร่วมงานกันคับคั่งมาก ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับทุกท่านด้วยครับ วันนี้ชื่นใจมากๆนะครับ แล้วก็ยินดีมากๆสำหรับ งานเกียรติยศในวันนี้ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมงานกันคับคั่ง วันนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วนะครับ กับผมก็ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานดรรัชนีมหานิยมกล่าว เปิดงานนะครับณบัดนี้ครับ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ
แค่ได้เห็นขบวนพาเหรดเปิดงานเมื่อสักครู่นี้ก็ว่ายิ่งใหญ่แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่ากิจกรรมภายในงานและความสนุกยังไม่อยู่เพียงแค่นี้ค่ะอีกสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวเขาก็จะมีมินิคอนเสิร์ตด้วยคุณผู้ชมและที่สำคัญในงานนี้นะคะใหม่ก็รับหน้าที่อาสาเป็นพิธีกรสัมภาษณ์ผู้บริหารช่วงหนึ่งด้วยละค่ะแต่ว่าตอนนี้เรามาถึงงานแล้วนะคะใหม่ต้องขออนุญาตเอ่อตามหาเจ้าของงานดรรัชนีกันก่อนแล้วกันนะคะไปค่ะ โอ้ยคุณผู้ชมค่ะโอ้ยดรรัชนีสวัสดีค่ะอ๋อไม่ใช่โอ้สวัสดีคุณพี่นะคะมางานใช่ไหมคะโอ้ยตายแล้วมีเข็มแบบนี้ด้วย
ได้ค่ะ เป็นรางวัลแรกของชีวิตเลยค่ะ
โอ้โห นี่แหละค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมสีสันภายในงานกันดรรัชนีค่ะขออนุญาตนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ดรรัชนีสวัสดีค่ะประธานกิจสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะใช่แล้วค่ะก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับดรรัชนีแล้วก็ประธานกิจก่อนนะคะ ครั้งนี้ของเราก้าวเข้าสู่ปีที่สี่ถือว่าฉลองครบรอบปีที่สามในงานนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็วันนี้ก็รู้สึกมีความภาคภูมิใจมากๆนะคะ ที่เห็นพี่น้อง พี เอ็น เค ของเราเนี่ยหลั่งไหลกันมาแบบทั่วทุกทุกสารทิศเลยดีกว่านะคะ
ทุกภูมิภาคเลย
ภูมิภาค
พี่น้องในประเทศไทยแล้วก็พี่น้อง เอ อี ซี ก็เดินทางเข้ามาร่วมงานในวันนี้ด้วยครับ
วันนี้คนเยอะมากๆเลยกระซิบถามถึงแบบว่าวอลลุ่มหรือว่ายอดของปีที่สามก่อนได้ไหมคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงเบิกบาน happy ขนาดไหนคะ
ที่จริงแล้วสามปีของเราเนี่ยมันทะลุห้าร้อย ห้าร้อยกว่าล้านไปแล้วนะคะ
อืม
แล้วก็
ในสรุปยอดบัญชีที่ผ่านมานี้เกือบเกือบหกร้อยล้านเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้โห
แล้วก็สร้างให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้มีงานทำมีรายได้กลับคืนสู่สังคมได้หลายร้อยล้านเลยนะคะ
โอ้โหค่ะดรคะประธานค่ะแล้วอย่างนี้พอก้าวเข้าสู่ปีที่สี่เรามีการตั้งเป้าหมายหรือว่าวางทิศทางของบริษัทไว้ยังไงบ้างคะ
ครับผมก็อย่างที่
Speech ไปเมื่อสักครู่บนเวทีนะครับว่า สี่ ปีเนี่ยปีที่ สี่ ของเราเนี่ยเราก็จะตั้งเป้าไว้ที่ หนึ่งพัน ล้านบาทครับ
หนึ่งพัน ล้านเลย ใช่ไหมคะ โอ้โห อย่างนี้ต้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยนะคะกับความสำเร็จค่ะ และกิจกรรมวันนี้ดรขาเห็นตอนแรกที่ใหม่มาเห็นนี่คือมีขบวนแบบพาเหรดเปิดงานยิ่งใหญ่อลังการมากกิจกรรมวันนี้มีอะไรบ้างคะ
ก็จะมีการมอบโล่ให้กับพี่น้องสมาชิกที่ประสบความสำเร็จนะคะ ที่ทำทีมประสบความสำเร็จ แล้วก็มีการเปิดตัวสินค้าตัวใหม่ๆด้วยนะคะ แล้วก็ยัง
มีกิจกรรมคอนเสิร์ตมีความสนุกสนานวันนี้เราได้รับเกียรติจากพี่พลพลพลกองเสง
มีกิจกรรมเยอะแยะเลย แล้วก็น้องเต๋าด้วย
มา ใช่ครับแล้วก็น้องเต๋าด้วยมาแสดงคอนเสิร์ตให้กับพวกเรามาร่วมสนุกกับพวกเราแล้วตอนท้ายของวันนี้ก็มีการจับรางวัลอีกเยอะแยะมากมายเลยครับรางวัลนี่รวมๆแล้วสองร้อยกว่ารางวัล
ค่ะ คือทองคำเนี่ยสี่สิบกว่าเส้นเลยวันนี้
<laughs>
มีทองคำด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ก็เป็นการฉลองความสำเร็จให้กับพี่น้องนักธุรกิจของเราแล้วก็เป็นการร่วมแสดงความยินดีกับพี่น้องใหม่ที่กำลังจะเข้ามาในธุรกิจ พี เอ็น เค ด้วยครับ
วันนี้ค่ะต้องบอกว่ามีสมาชิกนะคะในงานนี้เป็นหมื่นๆคนเลยดรและประธานค่ะมีอะไรอยากจะขอบคุณทุกท่านไหมคะที่ทำให้ความสำเร็จวันนี้ของเรารวมตัวแล้วก็เกิดขึ้นได้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้เชิญค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้อง พี เอ็น เค ทุกท่านนะคะ ทั้ง ทุกทุกประเทศเลยด้วยนะคะ เอ อี ซี ด้วย แล้วก็ทุกศาสนาเลยนะคะ แล้วก็พี่น้อง พี เอ็น เค ทุกท่านนะคะ
และประธานล่ะคะมีอะไรอยากจะฝากบอกแล้วก็ขอบคุณบ้างเชิญค่ะ
คือต้องบอกว่างานในวันนี้เนี่ยต้องขอบคุณสมาชิก ต้องขอบคุณแขกผู้มีเกียรติที่เดินทางมาทั่วประเทศเลยเพราะว่างานนี้เกิดขึ้นไม่ได้แน่ๆถ้าพวกเราไม่ได้ร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับเพราะว่าเกินคาดเกินคาดจริงๆเพราะว่างานนี้เนี่ยบริษัทก็ตั้งใจจัดขึ้นมาเพื่อฉลองครบรอบสามปีแล้วก็เป็นเป้าหมายร่วมกันที่เราจะทำเป้าหมายที่ หนึ่งพัน ล้านบาทให้ได้ภายในปีที่สี่ของเรานะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาร่วมงานแล้วก็หวังว่าทุกท่านจะได้รับความสนุกสนานนะครับแล้วก็เต็มอิ่มกับกิจกรรมที่เราจัดให้ทุกคนในวันนี้ก็ก้าวเข้าสู่ปีที่สี่ร่วมกันครับสวัสดีครับ
และดรรัชนีล่ะคะมีอะไรอยากจะขอบคุณบ้างแล้วก็ฝากถึงสมาชิกทุกท่านบ้างเชิญค่ะ
เราจะก้าวไปสู่ปีที่สี่ด้วยกันนะคะ แล้วก็อยากจะเห็นพี่น้องทุกๆท่านประสบความสำเร็จเหมือนกันทุกๆคนได้เงินจาก พี เอ็น เค เป็นร้อยร้อยล้านเป็นพันพันล้านเช่นเดียวกันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
หรือว่าจะเรื่องของรายได้ สามปัจจัยนี้เป็นปัจจัยที่หลายท่านเข้าสู่ พี เอ็น เค และวันนี้
คุณผู้ชมคะและแล้วก็มาถึงอีกหนึ่งช่วงเวลาที่สำคัญนั่นเองนะคะก็คืออีกสักครู่หนึ่งค่ะหมายจะต้องขอขึ้นไปทำหน้าที่บนเวทีในการสัมภาษณ์ทีมผู้บริหารที่ประสบความสำเร็จเรียกว่าประสบความสำเร็จแบบชีวิตพลิกเลยดีกว่าค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวไปขออนุญาตขึ้นเวทีก่อนนะคะ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะดิฉันยายใหม่มรกตเทวศรีวงศ์นะคะรับหน้าที่นะคะสัมภาษณ์นะคะทีมผู้บริหารทั้งหกท่านบนเวทีแห่งนี้ค่ะทั้งหกท่านค่ะดิฉันขออนุญาตใช้คำถามแล้วก็ถามทั้งหกท่านพร้อมๆกันแล้วกันนะคะขออนุญาตถามแต่ละท่านก่อนเลยดีกว่านะคะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทำอะไรกันมา
ตัวดิฉันเองก็เป็นสาวออฟฟิศทำงานประจำอยู่ที่บริษัทยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่งนะคะ รายได้ที่รับล่าสุดก็อยู่ที่ สามหมื่น บาท ถ้าย้อนกลับไปเมื่อก่อนก็ถือว่าพอใจในระดับหนึ่ง
ค่ะ
นะคะ แต่ถามว่า สามหมื่น บาท ทุกวันนี้ภาษีทางสังคมมันเยอะ
ใช่
ใช่ไหมคะ ไหนเราจะต้องผ่อนบ้านผ่อนรถ
อืม
แต่งตัวสวย
อา
ก็จริงนะคะ แต่สิ้นเดือนมาติดลบเลย
อื
นะคะอันนี้คือที่ทำงานประจำจะเป็นแบบนั้น
ม ค่ะ
ค่ะ
ก็ที่บ้านเราก็จะทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ก็ที่บ้านเป็นโรงพิมพ์ร้านถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ มีเครื่องเสียงมีอิเล็กโทรนทำหลายอย่างค่ะค่ะแฟนก็ทำด้วยกันค่ะ คือตอนที่แฟนเราไม่สบายเราก็ต้องดูแลแฟน
ค่ะ
เพราะแฟนเราทำงานเยอะรับงานเยอะ
อืม
ก็อยากมีรายได้เยอะๆอยากสร้างครอบครัว
ค่ะ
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 ก็พอสุขภาพไม่ดีก็ไม่ได้ทั้งสุขภาพและรายได้เลยค่ะ
อืม ค่ะ
ก็ดิฉันอดีตก่อนที่จะมาพบบริษัท พี เอ็น เค ทำงานให้กับเออองค์กรนานาชาติคือ International Banking Communication เป็นองค์กรของธนาคารเครือข่ายของโลกนะคะ อยู่หน่วยเก็บข้อมูลต่างๆ แต่หลังจากที่เก็บไปเก็บมาเก็บเงินด้วยรายได้ดีมากๆเลย แต่มาประสบกับปัญหาในเรื่องของความเจ็บป่วย เป็นหอบหืดภูมิแพ้แบบสาหัสรุ่นหลังไม่สามารถจะยืนด้วยตัวเองได้ต้องอาศัยออกซิเจนตลอดเวลาเกือบตลอดเวลา
อืม
รายได้ได้แอบนั่งคิดว่า โอ้พระผู้เป็นเจ้า โปรด โปรดผ่อนโทษให้บ่าวด้วย
อืม
เพราะว่าในศาสนาเรานั้นก็คือว่า
ค่ะ
การที่ทำให้เราป่วยทุกวันนี้คือพระองค์จะทรงผ่อนโทษให้กับเรา
ค่ะ
ได้แต่ตั้ง ตั้งจิตขอนะคะว่าเมื่อไหร่พระองค์จะผ่อนโทษให้เบาสิ้นสุดสักทีหนึ่ง
ค่ะ
แต่วันนั้นตัดสินใจไม่ทำงานอยู่ต่างประเทศนะคะ ก็บินกลับมา
ค่ะ
แต่กว่าจะได้ได้พบกับท่านผู้แนะนำก็ใช้เวลาเกือบเจ็ดปี กว่าจะได้พบ
อืม
พี เอ็น เค
ค่ะ ณ ปัญหาที่เกิดขึ้นหลักๆเลยคือสิ่งที่เป็นปัญหาสุขภาพ เพราะอะไรถึงเปิดใจนะคะ ถึงได้เข้าร่วมกับบริษัท พี เอ็น เค ตอนที่เข้ามาเริ่มทำความรู้จักคือใช้สินค้ากันมาก่อนใช่ไหมคะ
ครับผม
ตอนนั้นคุณพี่เป็นโรคอะไรบ้าง
เออเป็นเยื่อตาหลุดลอกแล้วก็เป็นต้อหินครับ
ค่ะ
ครับ
ครั้งแรกเลยคือรู้จักว่าใช้สินค้า
ครับ
แล้วนึกยังไงว่าสินค้าสิ่งนี้จะบอกบุญทำให้ธุรกิจโตได้
ผมไม่เคยมั่นใจเลยครับ
เพราะเราเป็นเป็นรุ่นบุกเบิกเลยใช่ไหมคะ
ครับไม่เคยมั่นใจเลยว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะดี มาวันนั้นเป็นการบังเอิญที่แฟนซื้อไปครับ
อืม
ซื้อไปแล้วผมก็ต้องทานครับ เพราะว่าเออเป็นมันมองไม่เห็นแล้ว
พอลองแล้วเป็นยังไงบ้าง
ครับ ทานไปสามวันครับ
ค่ะ
สุขภาพผมเริ่มเปลี่ยนแปลงตาเริ่มมองเห็นชัดขึ้น
อืม
ครับ เริ่มมั่นใจแล้วว่าเออของเขามันดีจริงๆ
ค่ะ
หลังจากนั้นมาผมก็บอกบุญคนอื่นต่อครับ นั่นแหละคือที่มาของการที่มีรายได้จาก
ค่ะ
พี เอ็น เค ในวันนั้นครับ
กระซิบถามนิดนึงได้ไหมคะจากวันนั้นจนถึงวันนี้เห็นเขาบอกว่ารายได้นี่เยอะมากเลยประมาณเท่าไหร่คะ
ครับ ได้ครับ ครับ ครับ ส่วนตัวกับผมคนเดียวโดดๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ได้มาหกล้านครับ
ใช้เวลาโอ้โหโอ้โห
ครับ
นี่แค่การบอกบุญจากการที่เราใช้สินค้า
ครับ ครับ
แล้วก็ตัวเรานี่แหละค่ะเป็นพรีเซนเตอร์
ครับ ครับ
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตถามนะคะพี่ชันชัยนิดนึงนะคะในช่วงแรกนะคะเรียกว่าเรามาตั้งแต่รุ่นบุกเบิกเลยสมัยนั้นทำยากไหมคะ
ครับ ครับ
ก็ถ้าบอกว่ายากไหมผมบอกว่าถึงจะเป็นรุ่นบุกเบิกช่วงสามปีนะผมจะบอกว่าผมไม่ว่าชีวิตแต่ละคนในสามปีถือว่าถือว่าถ้าเป็นงานจริงๆไม่ใช่งานใหม่ เครือข่ายมีเยอะ แต่ที่ผมคิดว่าสำเร็จได้เพราะอะไรครับผมมีสี่เชื่อผมอยากให้ทุกท่านนะฟังจบแล้วลองมีสี่เชื่อดูวันนี้ผมบอกเลยว่าผมมีสี่เชื่อหนึ่งเชื่อมั่นตัวเองสองเชื่อมั่นบริษัทสามเชื่อมั่นสินค้าสี่เชื่อมั่นแผนการตลาดและบริษัทของเราที่ท่านประธานกิจพูดไปเมื่อเช้าว่าเรามีโรงเรียนสอนธุรกิจไม่ให้เราทำงานแบบไม่เข้าใจ
ค่ะ
นะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมมั่นใจว่า พี เอ็น เค จะนำพาให้พวกเราไปสู่ความสำเร็จได้อย่างแน่นอน
อืมสุดยอดมากเลยค่ะต่อไปนะคะขออนุญาตถามนะคะท่านรองไอวรัตน์นิดนึงนะคะจากเดิมเนี่ยคือรายได้เราดีอยู่แล้วไม่ขอฟังความคิดเห็นสุขภาพทำให้ธุรกิจนี้เริ่มต้นได้ยังไงในมุมมองของท่านรองเชิญค่ะ
ค่ะ ก็ก้าวเข้ามาสู่ พี เอ็น เค นะคะ ก็คือถามว่าลองได้ใช้สินค้านะคะ สินค้าใช้ดี ใช้แล้วเห็นผลนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือลองเชื่อมั่นบริษัทอยู่แล้วนะคะ เชื่อมั่นท่านดรรัชนีนะคะค่ะ ว่าท่านประธานกิจมหานิยมว่าพานำพาเราอะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ
อืมค่ะส่วนอีกหนึ่งท่านค่ะไม่ขอถามหน่อยว่าระยะเวลาสามปีที่เราบอกบุญชีวิตเปลี่ยนขนาดไหนคะอะไรบ้างที่เปลี่ยนแปลงตัวเรา
ในบริษัท พี เอ็น เค ไม่ใช่แค่มีผลิตภัณฑ์ที่ดีอย่างเดียว แต่สามารถมีอาชีพดีๆ มาพร้อมๆกับร่างกายที่ดี
ค่ะ
วันนี้หลายคนอาจจะมีอาชีพที่ดีแต่ร่างกายไม่ดี เรายินดีต้อนรับเข้าสู่โครงการสุขภาพดี
อืม
มีเงินใช้ ไม่มีวันหมดกับชีวิตค่ะ
โอ้โหค่ะขอบคุณค่ะ เรียกว่ากิจกรรมวันนี้ของ PNK Global ครบรสครบเครื่องมากๆเลยล่ะค่ะ ทั้งสาระที่ได้จากการพูดคุยแลกเปลี่ยนจากหลาย ๆ ท่านที่ประสบความสำเร็จ และแน่นอนค่ะว่าความบันเทิงก็อัดแน่นไม่แพ้กัน เพราะในงานเรายังได้สนุกสนานจากคอนเสิร์ตของสองหนุ่มสองสไตล์ ไม่ว่าจะเป็นเต๋าภูสิทธิ์หนุ่มลูกทุ่งอารมณ์ดีไม่แพ้หน้าตา
กันได้ดองเด้ฮักกันได้ดองเด้ฮักกันได้ดอง ฟังออกไหมครับ มีคนอีสานไหมเนาะ โอ้ สุดยอด มาฟอนน้ำกันครับ กราบตัวพ่อเจ้าปู่ตาผู้แขนคอ
และพลพลพลกองเสงชายหนุ่มที่มากับเพลงสตริงอันแสนอบอุ่นนุ่มลึก แต่ทั้งสองก็เรียกเสียงกรี๊ดได้ไม่แพ้ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเลยค่ะ
วันนี้รักเธอ พรุ่งนี้ก็รักเธอ พอใจที่มีเธอ ไม่มีอีกแล้ว ใครจะมาเข้าใจ ฉันได้ดีอย่างเธอ ตอบแทนเธอ รักเดียวใจเดียว
พี เอ็น เค Global เราทำได้ เราทำได้ และเราก็ทำได้ พร้อมไหม พี เอ็น เค เราเป็นที่
เป็นเวลา สิบแปด ปีก็ไม่ประสบความสำเร็จจนมาขายกาแฟโบราณอีก สิบ เดือนก็ไม่ประสบความสำเร็จ รู้จักธุรกิจ พี เอ็น เค จากท่านรองประธานชาญชัยพลนอกประทับใจในสินค้าและแผนการตลาด ปัจจุบันรับรายได้ไปแล้วมากกว่า สอง ล้านบาท
ต่อมา
โอ้โห คุณผู้ชมค่ะงานนี้นะคะ ถือว่าครบถ้วนแล้วก็สมบูรณ์จริง ๆ นะคะ กับงานฉลองครบรอบ สาม ปี ก้าวเข้าสู่ปีที่ สี่ ของบริษัท PNK Global นั่นเองนะคะ ภายใต้การนำทัพของดรรัชนีมหานิยมค่ะ ยังไงนะคะใหม่ก็ขอเป็นตัวแทนของรายการช่อง ห้า วาไรตี้ของเราอวยพรให้บริษัท PNK Global นะคะ ก้าวเข้าสู่ปีที่ สี่ แล้วก็ยอดทะลุ หนึ่งพัน ล้านเป็น สองพัน สามพัน ล้านไปเลยค่ะ